สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot Angel นะคะ ช่องที่บอกเล่าเรื่องราวผ่านไพ่ทาโร่นะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณ อาจจะเป็นเรื่องราวของใครบนโลกนี้ก็ได้นะ อ่านโดยพี่แองจี้นางฟ้าใจดีคนนี้เองค่ะ วันนี้พี่แองจี้จะมาเอาใจสายโสด โอเคไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นสาวโสด หนุ่มโสด หรือว่าเพศใดก็ได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเพิ่งโสดมาหมาดๆหรือว่าโสดสนิทเลย เอาเป็นว่าถ้าคุณโสดแล้วกำลังมองหาใครสักคนหนึ่งจะมายืนข้างๆคุณ แล้วก็อยู่กับคุณอย่างมีความสุข หัวข้อของวันนี้ก็คือว่าคนที่จะมาจีบคุณเร็วๆนี้คือใคร อ่ะแองจี้จะมีกองไพ่เลือกสามกองนะคะ เป็นรูปเป็นตลับใส่ของหมดเลยนะ เป็นตลับเซรามิกนะคะ อันแรกก็เป็นน้องไข่ น้องไข่ม่วง เรียกง่ายๆดีกว่าเนาะแล้วก็กองที่สองก็คืออ่ะเดี๋ยวนะ นี่ก็คือน้องไข่ม่วง อ้าว กับกองที่สองก็คือ ตลับสี่เหลี่ยมนี้ นะ แล้วก็กองที่สามก็คือน้องไข่ลายครามนี่แหละค่ะ เลือกได้เลยค่ะ กองไหนที่ดึงดูดกับคุณและคุณชอบกองไหน เลือกได้เลย หนึ่ง สอง หรือสาม เชิญค่ะ มาค่ะ สำหรับกองที่หนึ่งคนที่เลือกน้องไข่ม่วงคนนี้นะ คนที่เลือกน้องไข่ม่วงใบนี้นะ เรามาดูกันนะคะว่า ใครที่จะเข้ามาจีบคุณเร็วๆนี้ มีไหมและเขาเป็นใคร เป็นคนลักษณะยังไงนะ เอามาดูคนที่เขาจะเข้ามาจีบคุณเร็วๆนี้นะคะ มีลักษณะเป็นอย่างไร ใบแรก ว้าว คุณได้ The Star อ่าคุณได้ The Star มานะ เขาน่าจะเป็นคนที่หน้าตาดี รูปร่างดี ดูมีเสน่ห์ เข้ากับคนได้ง่าย ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรัก คนชอบ โอ้ ดูดีจัง ใบที่สอง โอ้ คุณได้ The Lovers เขาต้องชอบคุณมากนะ หรือไม่เขาก็เป็นคนน่ารัก เป็นคนน่ารัก เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วน่ารักอ่ะ เคยเห็นคนน่ารักอ่ะไหม เออ หรือถ้าไม่อย่างนั้นเขาก็ชอบคุณ โอเคนะ อ่ะ ต่อ ใบสุดท้ายคุณได้ The Judgment โอเคเลย นี่เราถามว่าใครที่จะเข้ามาจีบคุณใช่ไหม คนที่เขาจะมาจีบคุณนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่คุณเห็นครั้งแรกแวบแรกคุณรู้เลยว่า ใช่เลย โอเคไหม เขาน่ารักมาก เขา charming มาก เขาออร่าออก เขาดูมีเสน่ห์ เขาดูแบบ เคยเห็นไหมคะ ที่เวลาใคร ดูแล้วน่ารักอะเวลาเขาปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น คุยกับคนอื่น พูดกับคนอื่น สีหน้าท่าทางหน้าตารวมไปถึง บุคลิกภาพต้องเป็นคนบุคลิกดี หน้าตาดี มีแต่คนชอบ โอ้ดูดีจังเลยอะอืมเขาเป็นคนอย่างนี้ งั้นเดี๋ยวเรามาถามไพ่กันหน่อยนะคะว่า เราจะเจอคนคนนี้ยังไงอะ ขอทราบเรื่องราวหน่อยค่ะ จะเจอได้ยังไง คนคนนี้มีอยู่จริงบนโลกเหรอคะไพ่ ฉันจะเจอยังไงทุกวันนี้จะไม่เห็นคนที่เป็นแบบนี้เลยนั่นน่ะสินะ นั่นน่ะสินะ บางทีแองจี้ก็เกิดคำถามแบบนี้เหมือนกันนะ อ่ะ ขอดูหน่อยนะคะ ขอห้าไพ่ขยายหน่อยนะคะ ว่าเราเหตุการณ์เราจะเจอกับเขายังไง มันจะเป็นยังไง ขอให้ไพ่เล่าเรื่องหน่อยนะ อู้คุณได้ Knight of Pentacles มานะคะ เขานั่นแหละที่จะเดินมาบอกคุณเองว่าเขาชอบคุณ ว้าว ถ้าคนนั้นดูมีเสน่ห์นะ แล้วเขาชอบคุณนะ แสดงว่าคุณก็ทรงเสน่ห์ไม่ใช่น้อยอ่ะ อ่า อย่างนั้นอีกหน่อยค่ะ ว้าว คุณได้อะไรมา คุณได้ The Lover แล้วคุณก็ได้ The Lover เขาก็ตกหลุมรักคุณแองจี้ ลิ้นแข็งพูดมั่วซั่วแล้ว เขาก็ตกหลุมรักคุณเหมือนกันนะ คุณน่ะเห็นเขาวาบแรกคุณก็รู้สึกว่าใช่เลยคนนี้ เขาเองก็เหมือนกัน ไม่งั้นเขาจะมาจีบคุณหรอ แล้วอะไรอีกคะ อู้ เขารู้สึกแบบชัดเจนมากว่าคุณคือคนที่ใช่อ่ะ อู้คุณได้ Five of Cups มาด้วยนะ โอเค เดี๋ยวขออีกใบหนึ่งนะคะ อู้ได้ Seven of Cups มาอีกต่างหาก โอเค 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 แองจี้ขอไพ่ขยายหน่อยนะ ขอไพ่ขยาย Five of Cups ค่ะ อืม เอ่อคุณได้ไพ่ขยาย Five of Cups มาก็คือ Page of Cups มานะ ตกเฟรมไหม โอเค แล้วก็ ไพ่ขยาย Seven of Cups มาเป็น นี่ไง Knight of Knight of Cups โอเค แองจี้ขอดู The Just The Justice หน่อยนะคะ โอเค อ่ะ มา พอละ เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ค่ะ คุณกับเขาไม่รู้ว่าไปเจอกันตรงไหน เผลอๆคุณกับเขามีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเจอกันใน ไปทำอะไรที่ศาลเกี่ยวอะไรกับกฎหมายอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทอง อะไรประมาณนี้ เกี่ยวกับเรื่องกฎหมาย เรื่องเงินเรื่องทอง ภาษีเหรอ อะไรประมาณนี้นะ มีเรื่องเงินมีเรื่องกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เขาเห็นคุณวาบแรกเขาก็ชอบคุณเลย แล้วคุณเองก็รู้สึกว่าชอบเขาเหมือนกัน ต่างคนต่างชอบกันค่ะ แล้วก็รู้สึกประทับใจในวาบแรกที่เห็นเลยล่ะ แล้วเกิดอะไรขึ้นเอ่ย ก็คือว่า แต่ว่าพอเสร็จแล้วมันมีบางอย่างที่ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยคลิกกันเท่าไหร่ มีอาจจะเป็นด้วยเรื่องของอายุ คือเขาอาจจะเด็กเกินไป หรือคุณอาจจะเด็กเกินไปนะคะ แล้วก็ทำให้ลังเลลังเลว่า เอ๊ะ เราควรจะมอบใจให้กับเขาหรือเปล่า อ่า ประมาณนั้น เพราะว่าดูท่าทางน่าจะพุ่งเข้าชนอยู่เหมือนกัน เพราะต่างคนต่างก็ชอบกัน แล้วมันคงจะเป็นแม่เหล็กที่แรงดึงดูดกันน่าดู แต่ว่าก็มีใครคนหนึ่งที่ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าอาจจะเป็นคุณเองนั่นแหละนะคะ ที่คิดว่า อุ๊ย ทำไมเขาเด็กจัง อะไรอย่างเงี้ยนะ อาจจะเป็นเรื่องอายุ อาจจะเป็นเรื่อง เอ่อ ความเป็นเด็กนิสัยก็ได้นะคะ หรือว่าเรื่องบุคลิกที่เขามีความเป็นตัวเองค่อนข้างสูง มีค่อนข้างจะที่ภาษาเราเรียกว่าติดน่ะ เข้าใจไหม เขาว่าติดน่ะ ก็คือ เอิ่ม เป็นคนที่ค่อนข้างมี มีความเป็นตัวเอง เป็นเด็กแนว <laughs> เป็นเด็กติสหรอ อะไรประมาณนี้ คือมีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ชอบทำอะไรไม่ค่อยเหมือนคนอื่นประมาณนี้นะ แล้วก็เผลอๆคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้ด้วยก็ได้ อย่าเรียกว่าเจ้าชู้เลยอะ คือเขาอาจจะมีเสน่ห์จนใครๆก็หมายปองเขาก็เป็นได้นะคะ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่า อืม จะดีหรอ อะไรเงี้ย ด้วยความที่เขาเป็นคนชาร์มมิ่งมากเลยนะ เขาเป็นคนดูมีเสน่ห์นะคะ คุณก็เลยยังคิดคิดดูอยู่ อ่า ไม่เป็นไรนะ ค่อยๆดูไปนะ เพราะว่าเราถามว่าจะมีคนเข้ามาไหม ซึ่งคนนี้ก็เข้ามา คุณก็ชอบเขา เขาก็ชอบคุณ โอเคไหม อ่ะไพ่คะ งั้น ถามหน่อยค่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อย ถ้าเกิดเขาเข้ามาบอกชอบเราจริงๆ เอาไงดีเอ่ย เอาไงดีคะไพ่ <laughs> ไพ่บอกว่าดูๆไปก่อน อย่าใจร้อนสิจ๊ะหนู นะ โอเคไหม อันนี้เดี๋ยวขยับไพ่ขึ้นหน่อยนะ ไพ่บอกดูๆไปก่อนค่ะ อย่าเพิ่งรีบร้อน อย่าเพิ่งมอบใจให้ ค่อยๆดูไปนะ อืม แล้วไพ่ว่าไงอีก ไพ่บอกมันต้องใช้เวลานะคะ ค่อยๆปรับเปลี่ยน ค่อยๆเรียนรู้กันไปก่อน นะ ใช่ไพ่ไพ่บอกว่าให้รอบคอบค่ะ ดูให้รอบคอบ ดูให้รอบด้าน ไพ่บอกนิ่งก่อนนะจ๊ะ อย่าแสดงอาการ เก็บอาการค่ะ จะชอบขนาดไหนก็ต้องเก็บอาการค่ะ อย่าให้เขารู้ โอเคไหม แล้วไพ่ก็บอกว่า ว้าย คุณได้ The Devil มา ไพ่บอกเก็บอาการอย่างแรงเลยค่ะ โอเคไหม เก็บความรู้สึกที่คุณชอบเขามากๆไว้ให้มากๆๆ เพราะว่า เพราะว่าไม่งั้นคุณจะเผลอใจนะคะ อย่างนั้นก็คือไพ่บอกว่าอย่าใจร้อนนะตัวเธอ เพราะเธอกับเขาน่ะ ชอบกันมากน่าดูดึงดูดกันอย่างรุนแรงเลยแองจี้บอก แล้วก็เพราะฉะนั้นก็คือไพ่บอก อย่าใจเร็วด่วนได้จ้ะค่อยๆดูไป ค่อยๆศึกษากัน ดูนิ่งๆ ดูให้รอบคอบ นิ่งไว้เก็บอาการไว้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ อย่าออกอาการนะจ๊ะ โอเคนะ นี่คือไพ่แนะนำนะคะ โอเคสำหรับกองที่หนึ่งดีจังเลย มีคนเข้ามาแล้วคุณกับเขาก็ชอบกัน แต่ไพ่ก็แนะนำแล้วนะคะ ว่าอย่าเพิ่งรีบร้อน ถ้าชอบการดูไพ่แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แองจี้ด้วยนะ กดติดตามไว้นะ เผื่อมีหัวข้ออื่นที่คุณจะได้ติดตามไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าอย่าลืมนะคะ แองจี้บอกว่าการดูไพ่ดูไว้เพื่อเป็น guideline อย่าเชื่อไพ่ทุกสิ่งอย่างนะจ๊ะ แล้วก็ อย่าลืมนะว่าชีวิตของคุณจะเป็นไปในทิศทางที่ดีหรือไม่ดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับไพ่ แต่ขึ้นอยู่กับตัวของคุณเอง วันนี้แองจี้ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ มาค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ ก็คือตลับสี่เหลี่ยมนี้ อันนี้อันนี้แองจี้ชอบมากเลย อันนี้มาจากโปรตุเกสมั้ง ใช่ถูกต้องนะคะ อืม แล้วก็ ใครเลือกกองนี้เรามาดูกันนะว่าคนที่กำลังจะมาจีบคุณเร็วๆนี้ เป็นยังไง มีไหม น่าจะมีแหละ เดี๋ยวเขาดูก่อนนะ อ่ะ มาดูกัน ใบที่หนึ่งคุณได้อะไร อู้ คุณได้ Ten of Wands มา คนคนนี้เป็นคนทำงานหนักมากเลย เป็นคนขยันขันแข็งนะคะ งาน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  นี่คือชีวิตเขาเลยล่ะ หรือถ้าแปลกในยะหนึ่งก็คือว่าก่อนหน้านั้นน่ะเขาอาจจะเจอเรื่องหนักๆมาจากกับชีวิตเขาก็ได้นะคะ อืม อย่าดูไพ่ประกอบกันนะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ต่อ อุ๊ปส์ ใบที่สองค่ะ อู้ คุณได้ Three of Swords มานะคะ คนคนนี้น่าจะผิดหวังจากความรักมาอย่างหนักหน่วงเลยล่ะคุณ อุ๊ปส์แล้วก็ใบสุดท้าย คุณได้ High Priestess อ่าคุณได้คนบางคนที่ผิดหวังจากความรักมา แล้วก็มีโลกส่วนตัวของตัวเองซะด้วย แน่ แล้วจะมาจีบคุณทำไมล่ะเนี่ย มาจีบคุณของแองจี้ทำไมคะ ถ้าคุณมีโลกส่วนตัวขนาดนั้น อ่ะเดี๋ยวแองจี้จะเล่าให้ฟังนะ คนที่จะมาจีบคุณเนี่ยนะคะ เขาน่าจะเป็นคนที่เคยผิดหวังทางด้านความรักมานะคะ แล้วก็คนเป็นคนและคงเป็นคนที่จริงจังกับการงานมากๆเลย คนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ เป็นคนมีเสน่ห์แบบที่ไม่ค่อยเปิดเผยอะคุณเคยเจอใครที่เวลาเห็นแล้วรู้สึกว่าคนนี้น่าค้นหาจังไหมอ่าคนคนนี้จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ประมาณนั้นนะ อันนี้ขอดูรายละเอียดหน่อยค่ะว่า เราจะเจอเขา ยังไง แบบไหนคะ จะเจอเขายังไงแบบไหนคะไพ่
มาค่ะแองจี้เปิดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าคุณจะเจอเขาอย่างไรนะคะเขาคนนี้ของคุณเนี่ยนะ ไม่ใช่ของคุณสิยังไม่ได้เป็นของเราสักหน่อย เขากำลังจะมาจีบเราเดือนเมษายนนี้นะ เขาคนนี้นะคะ เขาอ่ะอาจจะเคยมีประวัติการช้ำใจมาเกี่ยวกับความรัก แล้วก็เขาเป็นคนบ้างานแล้วทำงานหนักมากๆ เขาก็เลยด้วยความช้ำใจในเรื่องความรักเนี่ยอาจจะทำให้เขาแบบ เป็นคนไม่ค่อยเปิดเผยตัวเองสักเท่าไหร่ มีไพ่อยู่สองใบที่ไม่แสดงความเปิดเผยก็คือ High Priestess แล้วก็ Queen of Pentacles ตรงนี้นะคะ ที่ทำให้รู้สึกว่าเขาค่อนข้างจะเก็บตัวนะคะ แล้วก็มี Four of Swords เข้ามาอีกยิ่งทำให้รู้สึกว่านิ่งเข้าไปกันใหญ่เลย นิ่งเข้าไปกันใหญ่เลย
โอ้เมื่อกี้ลืมเสียบไมค์นะคะ เสียงอาจจะหายไปบางช่วงต้องขออภัยด้วยนะคะเอามาต่อนะ ทีนี้ เขาอ่ะ ค่อนข้างจะเป็นคนเจ้าเสน่ห์มีคนอยากเข้าหาเขาแล้วเขาก็มีตัวเลือกพอสมควรนะ เขาแอบจะเป็นคนที่ภูมิใจในตัวเองแล้วค่อนข้างจะเย่อหยิ่งนิดๆแต่เขาก็มีความลับบางอย่างอย่างคนคนนี้มีความลับเยอะมากเลยอะเพราะเขาด้วยความที่เขาไม่ค่อยเปิดเผยตัวเองเนาะก็เลยอาจจะเรียกว่าความลับก็ได้ แต่หนึ่งในความลับนั้นก็คืออะไรรู้ไหมเขาชอบคุณแต่เขาไม่แสดงออก อืมเขาชอบคุณแต่เขาไม่แสดงออกอ่ะเรามาดูตรงนี้นะคะ มาดูแถวที่สองนี่แองจี้งงอะค่ะว่าถ้าชอบคุณแบบลับๆ แล้วคุณเขาจะมาบอกรักคุณในเดือนเมษายนยังไงแองจี้งงแองจี้ก็เลยเปิดอีกไพ่กองแถวข้างล่างนี่นะคะ ก็เลยค้นพบว่าเดี๋ยวเขาคนนี้ จะหามุกมาจีบคุณ แองจี้ว่าเขากับคุณน่ะน่าจะเจอกันในที่ทำงานแหละ เพราะว่าเขาเป็นคนทำงานหนัก เขาจะเอามุกเรื่องงานมาขอความช่วยเหลือคุณ โอเคไหม เดี๋ยวเขาจะมาขอความช่วยเหลือคุณนะคะ ว่าทำยังไงดีงานหนักเหลือเกินนะคะ ทีนี้พอมาขอความช่วยเหลือคุณเกิดอะไรขึ้น มันก็จะเกิดการช่วยเหลือกันไปไปมามาไปไปมามา นั่นสินะ แล้วจะเกิดอะไรต่อลองคิดสิคะ คิดเองได้ใช่ไหมล่ะ อ่ะ นั่นแหละ เดี๋ยวเดือนเมษายนนี้นะคะ ลองมองหน้ากันดีๆนะ ไปดูนะ ถ้าเกิดมีใครมาขอความช่วยเหลือคุณ แล้วคุณลองมองตาเขาก็ไปลึกๆนะ ว่ามีอะไรแอบแฝงอยู่หรือเปล่า คนคนนั้นน่าจะเป็นคนนี้แหละนะคะ ทีนี้ไพ่คะขอคำแนะนำหน่อย ถ้าคนคนนั้นมาจีบหนูจริงๆ ทำไงดีคะพี่แองจี้ พี่แองจี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ให้ไพ่แนะนำดีกว่า โอ้ไพ่ให้ The World มา เขาก็บอกว่าคนคนนี้ดีนะ คนคนนี้เป็นคนเก่งนะจ๊ะ เดี๋ยวนะขอขยับไพ่นิดนึง ให้ The World มา เขาก็บอกว่าสานสัมพันธ์ไปได้เลยค่ะ แล้วไงอีกคะ คนคนนี้น่าจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณเองก็ถูกใจเหมือนกันแหละ โอ้ ได้ King of Pentacles มาด้วย ว้าว คนคนนี้ดูท่าทางจะมีฐานะนะ มีฐานะค่ะ แล้วก็เผลอๆจะเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นคง เขาไม่ใช่คนสวีทนะ เขาเป็นคนนิ่งๆ พูดจาไม่ค่อยเป็นน่ะ พูดหวานพูดจีบไม่เป็นไม่น่าล่ะ เขาไม่รู้ว่าจะจีบคุณยังไง เขาเลยเอามุกงานอ่ะมาอ้าง <laughs> ขำเผลอๆเป็นหัวหน้าด้วยซ้ำ อืม ตำแหน่งน่าจะสูงพอสมควร แล้วไงอีกคะ โอ้ The Tower เกิดอะไรขึ้น ขอดูอีกนะ Knight of Swords แล้วก็ Knight of Wands <laughs> ไพ่บอกว่าไม่ต้องทำอะไรค่ะ ไพ่บอกไม่ต้องทำอะไร เดี๋ยวพอถึงเวลานั้นน่ะ คนที่จะทำอ่ะจะเป็นเขาเอง จากคนที่เคยนิ่งๆ ไม่พูดไม่จา ไม่พูดอะไร เดี๋ยวเขาจะ take action เอง จู่ๆเขาจะเปลี่ยนไปซะงั้น เกิดจีบเป็นนะ คอยดูนะวันหนึ่งใครคนหนึ่งที่มาขอให้คุณช่วยเหลืออะไรแล้ว ดูเป็นคนนิ่งๆ พูด พูดไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนเย็นๆ ขี้เขิน ขี้เขินประมาณนี้ คิดออกไหม อืม แล้วก็จู่ๆมีวันหนึ่งเขาจะแบบ สวมความกล้าหาญอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมาบอกชอบคุณเอง วันนั้นแหละคุณจะชัดเจนเลยว่าใครนะที่ชอบคุณ โอเคไหม โดยรวมแล้วดูดีนะคะ เหมือนคุณกับเขาเข้ากันได้ดีแหละ แล้วก็ช่วยเหลือกันเป็นเป็นอย่างดีนะคะ คุณและเขาน่าจะทำงานเก่งกันทั้งสองคนนะคะ ไม่งั้นเขาไม่เอามุกงานมาอ้าง เพื่อที่จะให้คุณช่วยหรอก หรือถ้าไม่อย่างนั้นเขาก็อาจจะแกล้งแบบไม่ค่อยฉลาดอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่อยากจะให้คุณช่วยจริงๆแล้วเขาเป็นคนฉลาดเก่งและรอบคอบ แต่เป็นคนไม่โรแมนติกนะคะ เป็นคนนิ่งๆเนาะ แล้วก็เป็นคนค่อนข้างมี ไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกหรือความในใจสักเท่าไหร่ คนคนนี้จะมีจุดเสียอยู่นิดนึง ถ้าเรียกว่าเสียก็เสียได้นะ เก็บ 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 พูดน้อยแล้วก็ไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกนะคะ แต่โดยรวมก็ดีนะ อ่ะ ถ้าชอบการดูไพ่แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้แองจี้นะจ๊ะ เดี๋ยวแองจี้จะมีหัวข้ออื่นๆให้เราได้ดูกันสนุกสนุกกันอีกนะคะ อย่าลืมนะว่าดูไพ่เป็น guideline อย่าเชื่อไพ่ทุกสิ่งอย่าง เพราะชีวิตของคุณจะดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับไพ่แต่ขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณเอง วันนี้แองจี้ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ ถึงกองสุดท้ายแล้วค่ะ กองที่สามนะคะ ก็คือน้องไข่ลายครามนี้เองนะคะ ใครเลือกไข่ลายครามเดี๋ยวเรามาดูกันนะ อืม เอามาดูว่าคนที่จะมาจีบคุณในเดือนเมษายนนี้ มีไหม เป็นแบบไหน ขอดูหน่อยนะคะ ใบแรกที่ได้ ว้าว Ace of Wands เอ่อ เป็นคนที่อาจจะเป็นคนกำลังเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ชอบทำอะไรใหม่ๆ หรือมีความคิดสร้างสรรค์ก็เป็นไปได้นะ อ่า แล้วก็อะไรอีกคะ คุณได้ Knight of Swords ออกจะเป็นคนใจร้อนใจเย็นนิดๆ แล้วก็แต่ว่าเป็นคนอายุไม่เยอะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบมุทะลุดุดันนะคะ ความหมายก็คือลุยลุยลุยเนี่ยคือบุคลิกของเขานะ อ่า แล้วก็ว้าว คุณได้ The Sun เขาเป็นคนค่อนข้างเปิดเผยนะ คนคนนี้ชอบก็บอกว่าชอบ ใช่ก็บอกว่าใช่นะคะ เป็นคนกล้าลุยกล้าเสี่ยงกล้าทำนะคะ เป็นคนล่าเริงสดใส อืม คนคนนี้ไม่ค่อยปิดงำความรู้สึกนะคะ แล้วก็เออเป็นคนพูดตรงๆนะ แล้วเผลอๆจะเป็นคน smart ด้วยนะคะ ความหมายก็คือฉลาด อย่างเงี้ยนะคะอ่ะเรามาดูซิ ขอทราบรายละเอียดเพิ่มเติมหน่อยค่ะ ขอทราบรายละเอียดเพิ่มเติมหน่อยค่ะ แล้วยังไงอีกคะไพ่ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างเรากับเขาหรือมันจะเป็นยังไงคะไพ่ โอ้ คุณได้ Six of Wands มานะคะ ดีจังเลย เขาก็คงจะเข้ามาบอกชอบคุณนะ เพราะว่าคนนี้เป็นคนเปิดเผยอะ คนคนนี้เป็นคนทำงานเก่ง แล้วงานที่เขาทำก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ คุณได้ ว้าว Three of Pentacles คุณกับเขาน่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานกันนะคะ เจอกันในที่ทำงานหรือว่าทำงานร่วมกัน เอ๊ะ ทำไมแต่ละกองมีแต่เรื่องงาน แล้วก็ได้ Queen of Pentacles นะคะ เขาเห็นว่าคุณเป็นคนมีค่าแหละ เขาตกหลุมรักคุณ เขาชอบ เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ โอเคนะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็อาจจะเป็นเขาเองที่มีเสน่ห์นะคะ ไม่คุณก็เขาจะมีบุคลิกที่เป็นคนดูแบบแต่งตัวดี ใช้ของดี บุคลิกภาพดี เป็นคนที่ดูแลรูปลักษณ์หน้าตาหรือแม้แต่สุขภาพเนี้ย หุ่นก็ได้นะ ร่างกายแบบอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลยนะ โอ้ Ten of Wands มานะคะ อืม เขาหรือคุณน่ะเป็นคนทำงานหนักมากๆเลย แล้วก็เผลอๆเขากับคุณเป็นเพื่อนร่วมงานจริงๆนะคะ แล้วก็จะเจอกันในตอนทำงานนี่แหละ ดูใบนี้สิ Two of um, Two of Wands เขากับคุณอาจจะอยู่ไกลกันก็ได้นะ อาจจะอยู่ในบริษัทเดียวกัน หรืออาจจะเป็นคู่ค้ากัน เป็นลูกค้ากันก็ได้ จะรู้จักกันผ่านการติดต่อค้าขายหรือการติดต่อประสานงานนี้แหละค่ะ ในการวางแผนงานกันนะคะ แต่เห็นว่ามีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ แล้วก็ งานล้วนๆเลยค่ะ ทั้งงานหนัก ทั้งเริ่มงานทั้งลุยงานก็ดีนะ จริงๆแองจี้ว่าได้คนที่แบบขยันทำงานดีนะคะ เออ แล้วก็ทำงานหาเงินดีมะ ดีนะ อืม มีอะไรอีก น่าสนใจ ขอดูหน่อย แองจี้ขอแอบดูเป็นพิเศษ เขาคนนั้นฐานะเป็นไงคะ อันนี้แองจี้แอบแอบถามให้คุณนะ คุณกองที่สาม สองกองที่แล้วแองจี้ไม่ได้ดูเลย เอามา ว้าว เขากับคุณเป็นคนไกลกันนะ ฐานะก็คงจะดีค่ะ ฐานะดีเลย ฐานะแบบ เพียบพร้อมไม่ขาด อืม มีครบ มีรถ มีบ้าน มีนู่นมีนั่น ครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว เป็นคนไกลกันจริงๆด้วยค่ะ อืม เป็นคนไกล ไม่ได้อยู่ใกล้กันคุณกับเขา ฐานะสบาย เขาเป็นคน ฐานะดีค่ะ ฐานะไม่ลำบาก มีทุกอย่างครบถ้วนเบ็ดเสร็จสรรพ ฐานะ ดีจนไม่ต้องอะไร แล้วเขาเป็นคนชอบท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นคือท่องเที่ยวทั่วโลก เดินทางทั่วโลก คนคนนี้เดินทางเก่งมากเลยนะ อืม คนคนนี้เดินทางเก่งมาก แล้วก็เดินทางทั่วโลก เผลอๆจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาด้วยนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างอำเภอต่างจังหวัดก็เป็นไปได้นะคะ เอ่อ มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นต่างชาติค่อนข้างสูงเลยแหละ เอ่อ เขาคนนี้เติบโต เขาที่มี ที่เขามีฐานะดีเนี่ย เพราะ ฝีมือเขาเองเลยนะ เขาเป็นคนสร้างฐาน คือ เขาเรียก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาสร้างตัวเองขึ้นมาค่ะ เขาสร้างฐานะของตัวเองขึ้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขาเองเลย อืม คนคนนี้เก่ง อุ๊ย อิจฉาแล้วอ่ะ อ่ะ ขอดูนิดนิดนึงนะ ขอดูหน่อยค่ะ ว่า พอ เจอครั้งแรกแล้วคุณรู้สึกยังไง อุ้ยคุณรู้สึกไม่ชอบ คุณรู้สึกผิดหวัง ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ โอ้ เขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว หรือว่าคุณไม่ชอบครอบครัวเขา หรือผิดหวังครอบครัวเขา หรือครอบครัวเราไม่ชอบเขา อืม หรือว่าเขาเป็นคนเคยมีครอบครัว โอเคนะ ใช่ หรือถ้าเขาไม่ได้เลิกกับครอบครัวมาแล้ว เขาอาจจะ คุณรู้สึกว่าเหมือนเขามีครอบครัว นี่คือความรู้สึกของคุณว่าคุณรู้สึกกับเขายังไงตอนแรก โอเคไหม อืม อย่างนั้นดูหน่อยสรุปเขามีครอบครัวไหม um, Ace of Cups มานะ อุ้ยตายแล้ว ได้ um, The Empress The Empress มานะ Tower ขออีกใบหนึ่งค่ะ เอ่อโอเค ขอขอใบขยาย The Tower ค่ะ โอ้ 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 โอเค เขาเป็นคนมีครอบครัวแล้วจริงๆด้วย อืม เขาเป็นคนมีครอบครัวแล้วนะคะ คุณได้อะไรมา คุณได้พอแองจี้ถามว่าเขามีครอบครัวหรือเปล่า เราได้ Ace of Cups แล้วเราก็ได้ um, The Empress อันนี้ก็คือ นี่คือสามีภรรยาได้เลยนะใบนี้นะคะ แล้วก็ได้ The Tower มา อันนี้ไม่เท่าไหร่ แต่ได้สองใบนี้มานี่คือครอบครัวเลย แล้วก็ได้ Four of Wands มานะคะ เขามีครอบครัวแล้ว แต่ว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงกระทันหันในสถานะครอบครัวของเขา เกิดอะไรขึ้น เกิด The Magician แล้วก็เกิด um, Six of Pentacles ก็คืออาจจะมีการละทิ้ง ละทิ้งครอบครัวใช้ศัพท์อะไรเนี่ย ก็คือเลิกกันนั่นแหละ เอาพูดง่ายๆ เขาเลิกกัน เขาอาจจะถูกทิ้ง หรือเขาอาจจะเลิกลากันกับภรรยาหรือสามีของเขา น่าจะแต่งงานกันแล้วนะ น่าจะแต่งงานกันแล้ว คือน่าอยู่กันเป็นครอบครัวแล้ว ถ้าไม่แต่งงาน นี่แหละคือสิ่งที่คุณรู้สึกผิดหวัง รู้สึกว่าเฮ้ย
ไม่ใช่เป๊กเลยอ่ะนี่คือแบบเขามีครอบครัวแล้วไม่ใช่อ่ะอะไรประมาณนี้นะอืมประมาณนั้นแหละจ้ะโอเคโอ้โหกองนี้แองจี้ดูให้ละเอียดมากเลยอ่ะถ้ายังไงนะคะยังไงก็ตามในเดือนเมษายนจะมีคนเข้ามาจีบคุณนะคะยังไงลองเก็บพิจารณาดูนะไพ่ยังไม่ได้สรุปนะคะว่าเขาดีหรือไม่ดีหรือเขาเป็นยังไงให้คุณลองศึกษาเขาเองก็แล้วกันมันจะมีมันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนก็ได้นะอาจจะเป็นเมษาพฤษภามิถุนาความเร็วความช้ามันขึ้นอยู่กับการกระทำแล้วก็ดวงของแต่ละคนด้วยนะคะแต่ว่าไพ่บอกว่าคุณจะเจอเร็วๆนี้เอาเป็นว่าถ้าเรามาเจอกันระหว่างคุณกับแองจี้นะแล้วจิตเราสื่อสารกันได้ ไพ่ไพ่นี้ก็จะมีความเป็นไปได้ที่มันอาจจะตรงนะ ถ้าชอบการดูไพ่แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามไว้นะจ๊ะเดี๋ยวมีการดูเรื่องอื่นๆที่มีหัวข้อใกล้เคียงกันคุณจะได้ดูประกอบไปด้วยเพื่อใช้ในการตัดสินใจอย่าลืมนะคะแองจี้บอกว่าการดูไพ่ดูไว้เป็นไกด์ไลน์แต่อย่าเชื่อทุกสิ่งอย่าง ชีวิตของคุณจะดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับไพ่แต่ขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณเองนี่แองจี้ไปแล้วนะบ๊ายบายค่ะ